สวัสดีค่ะ มาดูแลสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรา น้องจิ้งหรีดนั่นเอง นะภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ ช่วงนี้กำลังเริ่มเจริญอาหารค่ะ ดำปึ๊ดเลยนะ ช่วงนี้เห็นเขาอยู่ในถาดอาหารกันแบบ เยอะ ลุมกันจนแบบดำมืดประมาณนี้ เราต้องเพิ่มถาดอาหารให้กับจิ้งหรีดเรานะคะ เขาจะเริ่มกินเยอะตัวก็จะขนาดใหญ่ขึ้น พื้นที่ก็จะเยอะขึ้น ก็จะเริ่มแออัดกันค่ะ ฉะนั้นบางตัวที่ไม่กล้าเข้าไปกินอาหาร เขาก็จะโตช้ากว่าเพื่อน นะ ปัญหาการค้าไซส์ยังคงแก้ไม่ได้ 100% ฉะนั้น ลดให้น้อยที่สุดนะ ให้ค้าไซส์ให้น้อยที่สุด ถาดน้ำคงที่ค่ะ ยังใช้ถาดน้ำจำนวนเท่าเดิม เพิ่มเป็นถาดอาหาร จะสังเกตว่ามีพื้นที่วางนี่วางเลยนะ วางได้เลย แต่ช่องกลางไม่ได้วางให้หมดนะคะ เนื่องจากเราต้องการให้พื้นล่างระบายอากาศได้ดี จิ้งหรีดกินเยอะขี้เยอะค่ะ ดูสิ เกาะตามผนังก็เต็มเลยนะ เริ่มปีนเทปบ้าง นะลื่นค่ะ ปีนไปเดี๋ยวก็ลื่น เป็นอาการปกตินะคะ แมลงเขาไม่ได้อยู่นิ่งนะเพื่อน เขาไม่ได้อยู่นิ่ง เขาไต่ไปเรื่อยค่ะ เว้นแต่เขาจะถอดคราบ กำลังถอดคราบ ถอดคราบเสร็จเนี่ย ถึงจะอยู่นิ่งๆ นะ ปกติเขาเลย ไต่เพ่นพ่าน กินอาหารก็กินไปด้วย บางตัวก็เริ่มปีนขอบค่ะ แต่ตัวใหญ่ขึ้นไง น้ำหนักตัวเยอะขึ้น สู้แรงโน้มถ่วงไม่ได้ หล่นอยู่ดี ตัวนี้ก็ ถือว่า ยังใช้การได้ดีนะคะ เทปเราไม่ต้องใช้น้ำมันพืช ไต่ไปสักพักก็ร่วงลงเองค่ะ ตัวเขาหนัก แรงโน้มถ่วงก็ดึง นะ ส่วนแมลงเล็กนี่ ปีนกันแบบให้ควัก น้ำหนักเบาค่ะ ปีนได้ง่าย จะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มเห็นไซส์กระโดดแล้วนะ ทำให้ดีที่สุดค่ะ การเลี้ยงแมลงแต่ละรอบ ผลที่ได้มันอาจจะไม่ 100% อย่างที่เราตั้งเป้าไว้ หรืออาจจะดีกว่าเดิม หรือ อาจจะแย่กว่าเดิม นะ ค่อยๆปรับเปลี่ยนดูแลเขาไป นะคะ ย้ำอยู่บ่อยๆ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เลี้ยงดูเขาดี ดูแลเขาดี เขาก็ให้ผลตอบแทนดี อยู่กับแมลงไม่ต้องอะไรมาก นะมีเวลาก็ มาให้อาหาร ไม่มีเวลาก็บริหารเวลาได้เขาไม่บ่นเขาไม่จู้จี้เรานะคะขึ้นอยู่กับว่าเราอะใส่ใจเขาแค่ไหนดูแลเขาดีมากน้อยแค่ไหน ดูแลไม่ยากนะช่วงนี้ก็ คอยดูแลในเรื่องอาหารน้ำ นะเปลี่ยนถาดน้ำทุกๆ3วันอาหารก็ โรยของใหม่เติมลงไปให้เขา กลิ่นจะได้หอมๆนะเขาก็จะได้ออกมากินอาหารกันเยอะขึ้น ตัวค่าไซส์ก็น้อยลง นะการเลี้ยงแมลงแต่ละรอบของน้านิด อยากได้แบบไหนให้คิดสิ่งนั้นอยากได้สิ่งดีๆให้คิดสิ่งดีๆ ถาดนี้เติมก่อนเพื่อนก็เลยจะมากระจุกอยู่แต่ถาดนี้ ไปกินอาหารสิจ๊ะเนี่ยพฤติกรรมที่น้านิดบอกพฤติกรรมบางตัว เราไม่สามารถควบคุมเขาได้เนี่ยเราใส่อาหารให้เขาไม่ไปกินเขามาไต่เล่นอยู่ตามผนังนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาขาดไซส์นะ ค่อยๆแก้กันไป นะอัปเดตกันเช้านี้กับแมลงบ่อนี้ค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ